สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ ก็รู้สึกร้อนอบอ้าวนะครับ ด้านนอกนะครับ เพราะเมื่อเช้าอาจารย์ก็มีไปตรวจดวงชะตานะครับ แล้วก็ ออกไปข้างนอกมานะครับ พร้อมทั้ง ตอนนี้เองก็ กลับมานั่งนะครับ มาบันทึกรายการนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันอังคารนะครับที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนจะไปเข้าการพยากรณ์นะครับ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ อาจารย์ก็ขอแจ้งข้อมูลนิดนึงนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีตัวเองนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account นะครับ มาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code เข้าที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากแอดนะครับเข้ามาที่ ไลน์ Official Account แล้วนะครับ คือจะมีข้อความหรือมีรูปภาพเด้งขึ้นมาไม่ต้องสนใจนะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากรู้ลัคนาราศีตัวเองนะครับ พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด อันนี้จำเป็นมากนะครับ ถ้ายังไม่ทราบไปเช็คสูติบัตร หรือไปถามคุณพ่อคุณแม่ หรือไปเช็คที่เขตหรืออำเภอใกล้บ้านคุณนะครับ ไม่จำเป็นต้องกลับบ้านเกิดนะครับ ก็สามารถเช็คที่เขตหรืออำเภอใกล้บ้านท่านได้นะครับ ก็ชัดเจนนะครับ สี่ จังหวัดที่เกิดครับ เพราะฉะนั้นถ้าแจ้งข้อมูลครบทั้งสี่ข้อปุ๊บอาจารย์ก็จะดูนะครับ ก็อาจารย์ก็จะเปิดอ่านตามคิวแหละครับ แล้วก็จะรีบผูกดวงลัคนาและแจ้งกลับทันทีนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่คุณจะได้นำลัคนาราศีนะครับ ที่อาจารย์ได้ผูกดวงวางลัคนาให้แล้วนะครับ ไปเช็ค เกิดถ้าเกิดคุณต้องการจะไปเช็คดวงแบบภาพรวม ไม่ว่าจะเป็นช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel หรือจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถเอาลัคนาราศีตรงเนี้ยไปเช็คได้นะครับ มันจะได้ตรงกับตัวคุณมากที่สุดนะครับ แต่ถ้าอยากรู้พื้นดวงชะตาของเรานะครับ อย่างละเอียดนะครับ ก็แอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ เช่นเดียวกันนะครับ ก็มาเช็คดวงชะตากันนะครับ อย่างละเอียด ก็จะได้รู้ว่าจังหวะที่ดาวโคจรมา บางทีเราเห็นสื่อต่างๆ ที่บอกว่า อุ๊ย ดาวนี้โคจรมา ดาวนั้นโคจรมา ให้ผลแบบนี้ดีไม่ดีอย่างไร แล้วมีผลอะไรกับพื้นดวงชะตาเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่รู้พื้นดวงชะตาเราอย่างละเอียดนะครับ ไม่ต้องไปตื่นเต้นนะครับ เพราะ เราก็ไม่สามารถรู้ว่าจะเกิดผลอะไรกับเราชัดเจนนะครับ คราวนี้นะครับ กลับเข้ามาในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรมีดาวประจำตัวก็คือดาวเสาร์นะครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับ ดาวเสาร์ก็โคจรมากลุ่มลัคนาตัวเองนะครับ ตั้งแต่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อยู่ไปยาวๆเลยจนถึง หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถ้าเรามามองในเรื่องของการงานนะครับ การงานนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์โคจรนะครับ อยู่ในเรือนภพวินาศของพื้นดวงชะตานะครับ ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมไปจนถึง สอง ธันวาคม นั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้เองชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายงาน นะครับ เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ หรือได้รับมอบหมายงานเพิ่มขึ้น เอาง่ายๆ จะไม่ได้ทำในงานที่เป็นในลักษณะเดิมที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ต้องมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยน ก็ค่อนข้างชัดเจนในพื้นดวงชะตานะครับ เพียงแต่ว่าปรับเปลี่ยนแล้วจะดีหรือไม่ดีอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของคุณนะครับ บางคนเปลี่ยนแล้วดี บางคนเปลี่ยนแล้ว เอ้ย ติดขัดมีปัญหา ก็ต้องมาดูว่าพื้นดวงเดิมเราเป็นอย่างไรนะครับ ตีไวนะช่วงเวลานั้นตกอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ไตร่ตรองด้วยสติคิดให้รอบคอบนะครับ เพราะช่วงเวลานี้มีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ชัดเจนจะมากจะน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาคุณนะครับ ถ้ามาพูดถึงเรื่องการเงินนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศี มังกรนะครับ ก็คือดาวราหู ดาวราหูนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ท่านก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่เสื่อมนะครับ ก็คือเป็นนิจนะครับ แต่จริงๆแล้วท่านโคจรมาอยู่ตำแหน่งนี้ตั้งแต่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ ก็จะยาวไปถึง สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าณช่วงเวลานี้นะครับ การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นอย่างไรนะครับ กระดุมพระโคจรเข้าสู่เรือนภพ นะครับ ปุตตะของพื้นดวงชะตานะครับ มันก็มีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายเงิน จะต้อง หรือถ้าเราจะไปทำอะไรสักอย่างลงทุนอะไรสักอย่าง มันจะเป็นอะไรที่เราจ่ายแบบมันไม่จบอะ คือมันมีเหตุที่ต้องเสียเงินแล้ว ช่วงเวลานี้เองดาวการเงินก็โคจรได้ตำแหน่งเสื่อมเป็นนิจ เพราะฉะนั้นคือ เรื่องการเงินณช่วงเวลานี้ของชาวลัคนาราศีมังกรก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อยถึงเหนื่อยมากนะครับ ก็อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ สู้ๆนะครับ ถ้าท่านใดมาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็จะ อุ้ย แล้วเราจะทำยังไง ก็ตั้งสติให้ดีครับ แล้วก็ดูว่าติดขัดประการใดนะครับ แล้วค่อยๆทำ ค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องนะครับ ส่วนท่านใดที่ฟังคลิปนะครับ มาก่อนหน้านี้แล้วก็จะพอรู้แนวเลยว่าโอเคเราต้องบริหารจัดการการเงินจริงๆแล้วเราต้องทำมาตั้งแต่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ การงานก็มีเกณฑ์ที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงจะมากจะน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมการเงิน มันก็อยู่ในมุมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะช่วงเวลานี้นะครับ ก็ขอให้ ชาวลัคนาราศีมังกรอย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่ามุมดี ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรด้วยเช่นเดียวกัน จะดีอย่างไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปนะครับ คราวนี้กลับมาว่ากันในเรื่องของความรักคู่ครองความรักนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักก็ก็คือ ดาวจันทร์นะครับ คราวนี้ถ้าเราจะมองดาวจันทร์เนี่ยในพื้นดวงชะตาถ้ามองแบบภาพรวมเนี่ยมันก็คงจะสื่อสารอะไรไม่ได้มากนะครับแต่ถ้าเรามามองว่าโอเคนะช่วงเวลานี้ดาวศุกร์ก็ถือว่าโคจรอยู่ในเรือนภพวินาศก็จริงนะครับแต่ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเรื่องความรักเรื่องเรื่องคู่ครองนะช่วงเวลานี้ก็ยังพอไปได้นะครับยังไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามองมุมใหญ่เลยที่ดาวเสาร์โคจรมากลุ่มลัคนาราศีตัวเองนะมันก็มีเกณฑ์อยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ยังไม่ถึงเวลาอีกแป๊บเดียวถ้ารอดาวจังหวะดาวศุกร์โคจร ไปกุมลัคนาตัวเองอันนี้แหละครับให้ผลค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับช่วงเวลานี้ก็ยึดงานเป็นสรณะก่อนแล้วกันนะครับเรื่องคู่ครองความรักก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอาจารย์มั่นใจว่าก็คงผ่านไปได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าในมุมนี้ถ้าถ้าท่านใดเขาเรียกว่า ดาวเสาร์โคจรมาครบรอบแล้วอาจารย์ก็มองว่าถือว่ามีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่งนะครับในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างไรมันก็คือต้องเป็นไปตามนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนเพียงแต่ว่า ถ้าเรากลัวว่าจะเกิดปัญหาอะไรที่มันหนักหนาสาหัสนะครับเราต้องมีสตินะครับมีสติก่อนที่จะคิดก่อนที่จะพูดทุกครั้งมันก็จะช่วยให้เรื่องนี้ซอฟต์ลงได้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คราวนี้นะครับก็มาว่ากันในส่วนของเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ในพื้นดวงชะตาณ ปัจจุบันนะครับก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถามว่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหนักหนาสาหัสนะครับหรือแม้แต่จะเป็นเรื่องอุบัติเหตุในพื้นดวงชะตาณปัจจุบันตอนนี้มันยังไม่มีปรากฏนะครับชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่ามุมที่ชัดเจนก็คือปัญหาอุปสรรคอลิดาวเจ้าเรือนอลิก็คือดาวพุธนะโคจรนะครับอยู่ในเรือนภพกรรมกัมมะนะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีอุปสรรคมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานเพราะอย่างที่อาจารย์บอกไปอ่ะคืองานมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนแล้วมันจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาเพิ่มเติมด้วยเราก็ต้องลุยให้เต็มที่ นะครับอาจจะเครียดอาจจะอะไรบ้างแต่ยังไงเราก็ต้องตั้งสติให้ดีเช่นเดียวกันนะครับ การงานมันมีเกณฑ์ที่ทำให้เราต้องเหนื่อยใช่นะครับแล้วมันก็จะมีมุมที่เราจะต้องเขาเรียกว่าเรื่องการเงินก็มีมุมที่เราจะต้องเสียตังค์หรือบางทีเราอาจจะ หมุนไม่ทันบ้างอะไรบ้างอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้อง ตั้งสติให้ดีแล้วก็บริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับ บางคนถามว่าอาจารย์พูดการบริหารจัดการการเงินคุณก็เขียนง่ายๆเลยครับบันทึกรายรับรายจ่ายประจำวันนะครับเราก็จะรู้เองว่าการเงินตอนนี้ สถานะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับอย่างไรก็แล้วแต่อาจารย์มองว่าเดี๋ยวมันก็จะมีมุมที่ดีในพื้นดวงชะตาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากวันที่แปดพฤศจิกายนไปแล้วนะครับดาวพฤหัสบดีก็จะเขาเรียกว่าโคจรนะครับนำหน้านะครับเขาเรียกเป็นป่าเป็นสุญญพาหะนะครับตั้งแต่แปดพฤศจิกายนนะครับไปจนถึง เจ็ดเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพราะฉะนั้นการเงินก็ถือว่าก็พอที่จะหายใจหายคอได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรสู้ๆนะครับ แล้วก็ลุยให้เต็มที่ มันก็มีมุมที่ไม่ค่อยดี แต่อีกมุมนึงก็เป็นมุมที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถามว่า มันจะดีมากดีน้อย เสียมากเสียน้อย หรือ มันจะมีมุมที่ทำให้เราแบบไม่ไหวเลยอย่างไรนะครับ มันก็อยู่ที่พื้นชะตาเดิมนะครับ แต่ถ้าท่านใดรู้พื้นดวงชะตาเดิมอยู่แล้ว เราก็จะรู้ว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง มันเลยให้ผลแบบนี้ เออ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมมันดีเท่านี้ หรือทำไมมันได้แค่นี้ นั่นแหละครับ มันคือพื้นดวงชะตาเดิมของเรา ของทุกๆแต่ละคนที่หลังจากผูกดวงวางลัคนาตามวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดแล้วนะครับ มันก็จะชัดเจนมากกว่าที่เราฟังการพยากรณ์แบบภาพรวมแบบนี้นะครับ การพยากรณ์แบบภาพรวมก็จะให้เรารู้แนวทางเฉยๆว่าการงานการเงินนะครับ คู่ครองความรักหรือโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สุขภาพเป็นอย่างไรในช่วงเวลานี้เท่านั้นเอง อย่างไรอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆคนนะครับ อย่าเพิ่งเครียดนะครับ สู้ลุยให้เต็มที่ที่สำคัญนะครับ save ตัวเราเอง save คนอื่นนะครับ ช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ ก็ขอให้ลุยให้เต็มที่นะครับ อาจารย์ก็แจ้งข่าวข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ต้องการตรวจดวงชะตานะครับ ฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ YouTube เองเนี่ย คืออาจารย์ปิดไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เพราะปีที่แล้วอาจารย์รับดูดวงทั้งหมด หนึ่งพัน ดวงนะครับ แต่ปรากฏว่าก็มีคนให้ความสนใจนะครับ อาจจะเป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ดีด้วย แล้วก็แบบเออไม่ต้องไม่มีค่าใช้จ่ายก็คงสนใจนะครับ ในการที่จะตรวจดวงชะตา ก็มีคนเข้ามาตรวจดวงกับอาจารย์นะครับ เกือบ ห้าพัน ดวงนะครับ แต่คนที่ได้ดูดวงกับทางอาจารย์ไปยอดทั้งหมดนะครับ ก็คือ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ดวงนะครับ ส่วนท่านที่ จองคิวไว้แล้วไม่ได้ดูหรือลืม หรือไม่ได้ตามเลย ว่า คิวเราเมื่อไหร่หรือจำไม่ได้แล้วก็ไม่มาสอบถาม อันนี้ก็มีอยู่ประมาณ อ่า ยี่สิบ กว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าในมุมนี้ก็ เป็นจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่า ท่านใดที่ที่ลืมแล้วก็มาแจ้งอาจารย์ภายในวันสองวันอาจารย์ก็อนุโลมนะครับ แต่ถ้ามาแจ้งหลังจากนั้นบางคนแจ้งหลังเป็นเดือนเลยเงี้ยอาจารย์ก็คงไม่แทรกให้นะครับ เพราะช่วงเวลานี้ถ้าอยากดูฟรีอาจารย์เปิดอีกหนึ่งช่องทางนะครับใน TikTok นะครับ ก็ รอบแรกจบไปแล้ว เพราะอาจารย์เปิดตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคมจนถึง สิบแปด มิถุนายนนะครับ ตอนนั้นรอบรอบแรกนี้รับไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ดวงนะครับ ก็เป็น วันจันทร์พุธศุกร์นะครับ วันละสิบดวงนะครับ ก็ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดวงไปแล้ว รอบที่สองจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ ใครสนใจก็ไปลองติดตามดูได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ถ้าใครโอเค ไม่ได้ติดขัด ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็สามารถเช็คดวงชะตาก็แอดมาที่ ไลน์ Official ของเขาอาจารย์ได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อันนี้อาจารย์ก็แจ้งข้อมูลข่าวสารไว้เผื่อ ใครพลาดหรือใครไม่ได้มาติดตามตลอดก็จะไม่ทราบข้อมูล หรือจังหวะใครที่มาฟังคลิปนี้พอดีก็จะได้ทราบว่า อ๋อ ตอนนี้ มี รูปแบบไหนอยู่ที่ให้บริการอยู่นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆคนนะครับ โชคดีนะครับ ที่สำคัญนะครับ สตินะครับ ตั้งสติให้ดีๆ เพราะว่าช่วงเวลานี้เองอาจารย์ก็มองว่ามันเป็นช่วง อุปสรรคนะครับ ค่อนข้างนานแล้วก็เหนื่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานก็ดีการเงินก็ดีนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆคนนะครับ ฟันฝ่าแล้วก็ผ่านอุปสรรคในครั้งนี้นะครับ ไปให้ได้นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกคนครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ